สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Pearis จะมาแจกโพยเงื่อนไขแฟ้มสยองสุดหรรษากันค่ะ ด้วยทีมที่แพรใช้ลงจะมีมิโนเป็น damage หลัก แพรจะเลือก buff damage จริงและบทขยี้ไว้ และเลือกให้มอนต้านทาน damage cri แทน crit rate เพราะถ้ามิโน cri ไม่ออก damage จะหายไปเยอะมาก ส่วน buff ถึกให้เลือกเป็น defense เพราะอัตราอดทนจะทำให้มอนถึกกว่า และเลือกสีพาโทสตรงข้ามกับที่เราเอาตัวลงมอนจะไม่ได้รับ buff ชนะสีพาโทส trick แรกก็คือทำยังไงก็ได้ให้มิโนได้ ulti ใน turn สอง ไม่งั้นเราจะโดนลบแต้ม ulti จากเงื่อนไขที่เราได้เลือกไว้ และแพรจะใช้เซกิเป็นตัวดึง damage ทั้งหมดเพราะมอนข้างๆตีแรง ติดฝนมาในทีมเพื่อเอา passive เพิ่ม cri damage และวิโอลาไว้ buff cri dam ให้มิโน กับแปะ debuff ลด defense ของบอส โดยแพรจะ buff heal ไว้ตลอด เพื่อเอา passive โล่ของวิโอลาช่วยทำให้เรายืนทนมอนและบอสได้นานยิ่งขึ้น แนะนำว่าถ้าการ์ดเรียงมาไม่ดีให้รีไปเลยไม่ต้องเสียเวลา เพราะจะมีผลกับการเรียง skill มาก ลองไปดูการเล่นตามในคลิปนะคะ ไปกัน บอกเลยว่าใครมีมิโนติดทีมเอาไว้ช่วยได้เยอะมากนะคะ อย่างอันนี้ด่านนี้นะคะ แพ้ก็จะได้ หกร้อยสามสิบ แต้ม ติด top ร้อยแน่นอน ลองไปใช้กันดูนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย